สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ Patcha Channel นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กับ YOUYEE The Series นะคะ วันนี้เราจะทำเมนูขนมหวานแบบหวานหวานนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
Pavlova นมสดนะครับ โอเค
โอ้ยดูน่ากินมากเลยอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ Patcha Channel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงอะไรคะ
เข้าเรือนจำกับเตยแฮ่เข้าคุกกับเตยแฮ่ถูกแล้ว
เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่กับ YOUYEE The Series นะคะ วันนี้เราจะทำเมนูขนมหวานแบบหวานหวานนะคะ ชื่อว่าอะไรคะ
Pavlova นมสดนะครับ
Pavlova Pavlova มันคือขนมอะไร
Pavlova มันคือเป็นเมอแรงแต่ปกติเมอแรงอ่ะมันจะกรอบแต่ Pavlova มันจะข้างนอกมันจะกรอบ
อือหือ ใช่ อืม
ข้างในมันจะมีความเหมือนแบบหนึบหนึบมาร์ชเมลโล่หน่อย
นุ่มๆหนึบๆอ่า
แล้วก็โปะกับครีมนมสดแล้วก็กินกับผลไม้เปรี้ยวๆเข้ากันมาก
อ๋อก็ถึงแม้ว่าข้างล่างมันจะเป็นแบบเมอแรงหวานๆ แต่ว่าเราตัดรสด้วยผลไม้สด
แล้วก็ความมันของครีม
อ่า
อ่า
เมนูนี้เนี่ยเริ่มทำอะไรบ้างคะ อันนี้คือเริ่มจากการตีไข่ขาวใช่ไหมคะไข่ขาวต้องเป็นแบบ
ใช่ครับ อุณหภูมิห้อง
อุณหภูมิห้อง
เย็นไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
มันจะเหมือนแบบมันจะฟูไม่เต็มที่
เราเทไข่ขาวลงไปแล้ว แล้วตามด้วยอะไรอีกคะ
ไข่ขาวนะแล้วเราก็ตีตีเขาไปก่อน
อือหือ
ให้มันอยู่ใน state soft peak ก็คือเหมือนแบบขึ้นฟูแบบอ่อน
หรือ หรือเรียกว่าถ้าเป็นภาษาบ้านๆเรียกว่าแบบขึ้นแฟบ มันจะเป็นเหมือนแฟบแฟบฟองแฟบหน่อย อันนี้แบบที่เรียนมานะคะ หลังจากเราตีขึ้นฟองแล้ว เราต้องใส่ตัวนี้ นี่เรียกว่า
ๆ citric acid
citric acid
อันนี้เขาเรียกว่า citric acid นะครับหรือว่ากรดซีตริกถ้าสมมุติทางบ้านแบบอุ้ยมันคืออะไรวะหาไม่มีอะไรอย่างงี้จริงๆใส่
ใช่
ครีมออฟทาทาร์ ก็ได้นะครับหรือว่าน้ำมะนาวน้ำส้มสายชูก็ได้อะไรที่มันเปรี้ยว
หรือว่า ใส่อะไรเปรี้ยวๆนะคะ เพื่อให้มันเหมือนแบบว่า ให้ตัวไข่ขาวเนี่ยมันคงรูป
ๆใช่แต่วันนี้ที่เราไม่ใช้เพราะว่าไม่ได้ดัดจริตหรือว่าอะไรนะ
อืม
<laughs> ไม่มี
เราไม่มีครีมออฟทาทาร์ที่บ้านนะคะ
ไม่มี
เรามีตัวนี้เราก็เลยใช้ตัวนี้แทน อ่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มตีเลยดีกว่า อันนี้นะเราจะตีด้วย
ความเร็ว
speed ประมาณ
มี medium ถึง high
อืม ขึ้นอยู่กับตัว
ตี
ยี่ห้อของโถตีนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็น KitchenAid เลยใช้เป็นเบอร์เจ็ด
เบอร์หกเบอร์เจ็ดประมาณนี้
อือหือ
โอเคตอนนี้ก็
อืม
มันเริ่มขึ้นเป็น soft peak แล้ว
อือหือ
เราก็ใส่กรดซีตริกเข้าไปได้เลย
โอเคค่ะ
ก็ตีต่อแป๊บนึง
อือหือ
จุดเนี้ยเราอะเริ่มใส่น้ำตาลได้ละ
โอเค นมผงนี่คือผสมกับน้ำตาลเลยไหมคะ
ได้ครับ
โอเค
อ่ะตอนนี้เราก็ค่อยๆเริ่มใส่นะครับ ค่อยๆใส่ทีละช้อนทีละช้อน
ตอนนี้นะคะ ควันนมผงก็คือขึ้นมา หอมนะเนี่ย
เราก็ตามด้วยวานิลานะครับ ประมาณสองสามหยด คุณชอบกลิ่นหอมคุณก็ใส่เยอะ
แต่จริงๆนมผงเราวันนี้คือหอมแล้วไง
ใช่
จริงเราชอบมากเลยนะ กลิ่นมันเหมือนแบบ
เสร็จ
นมตอนเด็กๆอ่ะ
อืม แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ปรับไปจนสุดเลย
อือหือ ตีจนแบบไหนคะ
ตีไปเลย ตีจนมันขึ้นยอด
เจ้าตั้ง
ประมาณยอดยอดควบดีกว่า แบบกลางๆเขาเรียกว่า medium peak
อ่าฮะ
ถ้าอ่อนเลยคือมันจะแบบงออย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติตั้งแบบ medium มันก็จะแบบงองอตั้งตั้งหน่อย
งางนิดนึง เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
โอเค ระหว่างเรารอเมอแรงขึ้น
มา ได้เดี๋ยวเตยหั่นให้ อืม จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นสตรอเบอรี่ก็ได้เนาะ
กีวีแอปเปิ้ล
อืมได้หมดเลยคือ
องุ่น
ช่วงหน้าร้อนจริงๆมะยงชิดมะม่วงอะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกัน
อะไรก็ได้เลย
เรียกว่าเป็นผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวหน่อยดีกว่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหวานเลี่ยนนะคะ
อืม
อันนี้คือเมื่อไหร่จะได้คะ
รอไปเรื่อยๆครับ ก็น่าจะประมาณสิบนาทีสิบนาทีถึงสิบห้านาที
ตีประมาณสิบนาที ตอนนี้เราปรับไปที่เอ่อ speed เบอร์สิบนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันได้เลยแล้วกันนะครับ
โอเค ไป ประมาณนี้ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นตะขอเหยี่ยว
อืม
เราจะอบที่อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
เราจะอบอุณหภูมิที่ร้อยยี่สิบองศานะครับ
อือหือ
ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงครึ่งพอเราอบเสร็จปุ๊บ
อืม
เราก็จะพักเขาสักครึ่งชั่วโมง
อือหือ
ให้เขาให้เขาเย็นหน่อย
ให้เขาเย็น พาฟลอว่าเป็นขนมอะไรคะ
เป็นขนมของยุโรปครับ
อ๋อ
แต่กินครั้งแรกอ่ะ เรากินที่ออสเตรเลีย
ฝรั่งเศส
ออสเตรเลีย
จริงๆเมนูนี้เนี่ยเหมาะกับ ร้านขนมนะ คนที่ทำร้านขนมอยู่แล้วที่ใช้ไข่แดงเยอะๆเนาะ
อืม
ไข่ขาวเอามาทำอย่างนี้ได้นะคะ มาขายก็ได้ คือถ้ามีร้านก็เอามาขายที่ร้านก็ได้เนาะ หรือว่าใครแบบเบื่อทำมากะลองแล้ว หรือว่าเบื่อทำแบบเขาเรียกอะไรเมอแรงแบบธรรมดา
อืม
ก็ทำแบบนี้ได้ก็คือแพ็คใส่แพ็คขายให้ลูกค้าได้เลยเนาะ แล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบครีมแยกให้ลูกค้าไปบีบเองเป็นกิจกรรมได้ด้วยสนุกเลย
แค่นี้
หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบองศานะคะ ประมาณสองชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ไป
Let's go โอเคนะครับ ตอนนี้ Pavlova ของเราก็ได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือ pavlova ที่เราอบแล้ว แล้วเราก็รอให้มันเย็นแล้ว
ใช่
ก็คือประมาณ รอประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะให้มันเย็น
มันก็จะเห็นแบบรอยแตกงี้ เพราะว่าจากที่มันแบบ
พอง
ตึงขึ้นมา
มันก็จะยุบ
มันมันยุบขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะแตกเห็นนะ ความกรอบ
อ่าอยากกินแล้ว โอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเราทำครีมใช่ไหมคะ
อ่า ครีม มีวิปปิ้งครีม นมผง เกลือนิดหน่อยแล้วก็วานิลา
แล้วก็เกลือนิดหน่อย อ่า โอเคค่ะ ง่ายๆเลยเนาะ
แต่วิปปิ้งครีมเราต้องเอาแบบเย็นเลยนะ
วิปปิ้งครีมต้องไปแช่เย็นนะคะ ตัวเนาะ
หนึ่งหยิบมือ
กลายเป็นเหมือนเนย
นมผงนะครับเรา
นมผงยี่ห้ออะไรคะ
YOUYEE ตบมือให้เขาหน่อยครับ
จริงๆมันเป็นนมผงแบบนี้เลยนะคะ เขาเขียนว่าเป็นนมผงสำหรับเบเกอรี่โดยตรง
อืม
เราอะเคยใช้บางยี่ห้อ แล้วมันกลิ่นมันแบบมันมันตุอะ กลิ่นนมมันแบบ
มันหืน
มันหืนขึ้นมา แต่ว่าอันเนี้ย
อันนี้ไม่มีนะ
เราคือจริงๆมันมีแบบอันที่แกะใช้แล้วใช่ไหม แล้วเราก็เก็บทิ้งไว้ คือมันก็ยังไม่เหม็นนะ มันหอมแบบมันหอมแบบเหมือนนมผงเด็กๆอะคือชอบมาก อันนี้ I love อันนี้คือเราจะตีให้มันตั้งยอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเค ว้าว กินนม
ในครีมตัวนี้นะครับ ก็จะมีครีม มีเกลือ มีนมผง
นม
แล้วก็มีกลิ่นวานิลาครับ
ตีให้เข้ากันใช่ไหมคะ
ตีให้เข้ากันใช่
ตัวครีมเราจะไม่ใส่ตัวไอซิ่งเนาะ เพราะว่าขนมเราค่อนข้างจะมีรสชาติหวานอยู่แล้วนะคะ
อืม
อยากกินแล้วว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆอีกแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาที
อยากกินแล้ว เดี๋ยวรอตอนเสร็จเลยว่าเป็นไง ไปค่ะ อันนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้วครับ
ว้า เป็นแบบตั้งยอดแข็งเลยเนาะ
ใช่ แต่อย่าให้มันแข็งเกินไปนะ stage นี้แม่งจะง่ายมากกับการที่จะ
อีกนิดนึงจะแตกตัว
ใช่แต่แล้วถ้ามันแตกตัวปุ๊บ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ
ทิ้ง
ไม่เราทำให้มันเป็นเนย
อ๋อ เราก็ทำเป็นเนย เราก็ไปใช้อย่างอื่นแทนนะคะ
ไหนๆคุณไปสุดแล้วคุณไปให้สุด
<laughs> แล้วคือโปะลงมาอย่างนี้เลยเหรอโอ้
ใช่ ฝรั่งเขากินกันงี้แหละ
อือหืออ่ะเดี๋ยวเราช่วยถือให้
โปะเข้าไป
ใช้นี่ไหมคะ ได้นะคะ หยิบมาให้
ได้ เมื่อกี้ที่ผมกดเขาเป็นรูอ่ะ เราจะได้มีที่ที่จะใส่ครีมด้วย
อืม จริงๆทำเป็นเค้กวันเกิดก็ได้เนาะ
อืม
ไม่ต้องทำยากเลยอะทำง่ายมาก
เก็บนานด้วย เสร็จปุ๊บ เราก็แต่งตามใจชอบเราเลย
อร่อยอะ คือเราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
รอเรือทุกอย่างเลย เพราะว่าอยากกินมาก
เป็นอะไรทำไมลิ้นต้องกระดกด้วย
โอเค เรามาตัดกันดีกว่า อยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง
ใช่ จะกรอบๆข้างนอก
ว้า
ยวบๆข้างใน
ว อืม
โอเค้
โอ ยดูน่ากินมากเลยอะแต่เราไม่เอาใส่ผักมา เรารู้ว่าเธอไม่ ได้ไหม
เละแล้วเละแล้ว
อ่า อืม มันละลายในปากเลยอะ
ใช่ปะ
อืม หนึ่งเลย ละลายในปาก แต่ว่ายังมีความแบบหนึบๆอยู่
อืม
แล้วหอมนมมาก คือหอมนม หอมเมอแรง
เอาง่ายๆคือกินง่ายดีกว่า ใครๆก็กินได้
เอ้ย ใช่แล้วตอนแรกเราคิดว่ามันจะหวานแบบ แสบคออะแต่ว่าจริงๆคือไม่เลย เพราะว่าตัวครีมอะเราใส่เกลือลงไปนิดนึงเนาะ
อืม
มันทำให้มีความเค็มเล็กๆอะไรเงี้ย แล้วพอกินกับตัวผลไม้อะก็คือเปรี้ยวแบบตัดออกมาละมุนเลยอะ ไม่เป็นเมนูที่ทำง่ายมากทุกคนควรจะเอาไปทำนะคะ
ก็ มีครบ
ยังกินไม่เสร็จอีกเหรอ
อืมกินอีกอร่อย
เราควร งั้นเรารีบไปดีกว่า งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ หัวเชื้อนมผงสำหรับทำเบเกอรี่เนี่ยก็อย่าลืมตัวนี้นะคะ YOUYEE นะคะ นมผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทำเบเกอรี่ค่ะ รับรองว่าหอมอร่อยแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ไปไหนนะคะ เรายังอยู่ใน YOUYEE The Series เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า อี พี หน้านะคะ จะเป็นขนมอะไร บ๊ายบาย
อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้เหลือตรงนี้
ตรงนี้
แต่ตรงเนี้ย อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย